คนวันนี้มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเร็วๆเลยกำลังจะนอนนะ แต่แบบว่าอยากจะมาแบบอวดชุดลูกนะคะ ซึ่งสั่งตัดไว้ตอนงานแต่งแต่มาไม่ทันนะ จะเป็นชุดนี้ แทนแทนแทน แทนแทนแทน นี่ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าไข่มุกใส่แล้วจะเป็นยังไง นี่สั่งตัดวัดตามตัวเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สไตล์นี้นะคะ นี่นะคะชุด สวยไหมคะ สวย วันนั้นน่ะงานแต่งวิวอะน้องคือแบบชุดมาไม่ทัน